นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอ่อน เหมือนจะเริ่มอพยพแล้วล่ะ ข้ามถนนข้ามฝั่ง อีกฝั่งหนึ่งมาอีกฝั่งหนึ่ง เหมือนกำลังจะหาแบบที่อบอุ่นอบอุ่น เพราะว่าช่วงนี้ตอนกลางคืน อากาศติดลบเนาะ อุณหภูมิติดลบแล้ว คิดว่าคงจะพากันอพยพโยกย้ายหาที่อุ่นๆ น่าจะเป็นใต้ดินนี่แหละ แต่ตัวอ่อนเยอะเยอะมากๆเลย หรือว่าจะหมดอายุขัยแค่ตอนที่เขาขดตัว ขดตัวแล้วแบบสีเข้มๆ แน่นิ่ง นิ่งแบบไม่พูดไม่จา <laughs> ไม่กระดุกกระดิกไม่กินไม่อะไรทั้งนั้นเลย อันนี้ตัวอ่อนอ่อนจริงๆแหละ สังเกตตรงหางตรงใต้ท้ายนะ จะมีแบบเป็นเมือกเมือกเป็นน้ำเป็น หรือว่าเขาต้องระบบย่อยอาหาร กินทางปาก กินตลอดเวลาด้วย กินเยอะด้วย แล้วก็ ปล่อยออกข้างหลังประมาณนี้ไหม ระบบย่อยอาหาร สังเกตทุกตัวก็จะมีแบบมีเป็นน้ำเป็นเมือกเมือกเป็น มีความชื้นอยู่ตลอดเวลา ทั่วลำตัวก็จะแบบชุ่มฉ่ำอยู่ตลอดเวลา กำลัง หาอะไรกิน ใบหญ้าอ่อนๆ หญ้าก็จะเริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะ เปลี่ยนเป็นสี เทาๆ สีแบบ ความหนาวอะเนาะ ความหนาวเปลี่ยนไปหมดเลยบรรยากาศ อากาศหนาวต้นหญ้าใบไม้เริ่มเปลี่ยนสี ตัวอ่อนเยอะมากๆเลยอะ หรือว่าเป็นวงจรชีวิต พอถึง สีออกแบบเข้มๆเข้มแบบน้ำตาลแก่ๆ แล้วก็เริ่มหดตัว แล้วก็นิ่ง ไม่กระดุกกระดิก แล้วก็หมดอายุขัยประมาณนี้ไหม แต่รุ่นนี้เยอะ เยอะมากๆเลยอะรุ่นขาวๆ รุ่นสีแบบ ใสๆอะ เจออาหารแล้วฮะ อาหารเช้าวันนี้